Easy go.
คำเตือน วิดีโอนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีเนื้อหาไม่เหมาะสม ผู้ที่มีภาวะทางเงินไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะ สวัสดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง อีลิซ ชาแนล นะคะ วันนี้ก็มาเล่นในเว็บ imiwin779 นะคะ วันนี้จะมาปั่นสล็อตนะคะ ในค่าย pg Soft นะคะ พาทุนมาที่ 300 บาทนะคะ จะปั่นนะคะว่า จะได้กำไรกลับมาเท่าไหร่นะคะทุกคนค่ะ มาเล่นที่เกมcaptain's bounty นะคะ หรือโจรสลัดของเรานั่นเอง อันนี้นะคะทุกคน ข้างล่างให้แล้วนะคะ มาค่ะ เรามาเริ่มเล่นเกมกันเลยนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กับหน้าเกมโจรสลัดนะคะ พาทุนมาเหมือนเดิมเลยค่ะ 300 นะคะ ขอเบรกที่ 5 ก่อนนะคะทุกคน หมุนไปเรื่อยๆก่อนนะคะทุกคน ยังไหลอยู่นะคะ ขอเปลี่ยนที่ auto สัก10ก่อนนะคะ scatter ก็จะมาเป็นรูปแบบนกนะคะทุกคน ตัวคูณข้างบนก็จะมี 1 2 3 แล้วก็ 5 นะคะ มาดูนะคะว่าจะได้กำไรกลับมาเท่าไหร่หรือว่าจะขาดทุนนะคะ โอเคยังไหลมาอยู่นะคะทุกคน ได้มา 33 นะคะ มาดูนะคะว่าจะเข้า free spin ให้เราหรือเปล่านะคะ เป็นเกมที่ส่วนตัวชอบเล่นอยู่แล้วนะคะ รู้สึกว่ามันจะแตกง่ายๆ scatter ลงมาไหม มาไหมคะ ไม่มานะคะ ไปต่อเลยนะคะ ไป bet ที่ 10ต่อเลยนะคะทุกคน เริ่มเงียบแล้วนะคะ โอเคยังมาอยู่ทุกคน ไปกันต่อเลยนะคะ ยังมาอยู่นะคะ คูณ2 auto สัก10ต่อนะคะทุกคน มาสวย คูณ2ว่าไง ได้มา 25 นะคะ scatter ได้ไม่ได้ ได้นะคะทุกคน โอเค ได้มา 10 free spin นะคะ ตัวคูณมันจะเปลี่ยนให้เราเลยนะคะ ข้างบนจะเป็น 3 6 9 แล้วก็ 15 นะคะ มาคูณ6คูณ9ยังได้อยู่ทุกคน ได้มา82นะคะ มาดูนะคะว่าจะจ่ายให้เราเท่าไหร่ คูณ6ได้ไหม ยังได้อยู่ทุกคน สวยทุกคนช็อตนี้สวยมากเลยคูณ15แล้วนะคะ combo ยาวๆเลยค่ะทุกคน ยังมาเรื่อยๆนะคะทุกคน โอเค ยังไหลอยู่นะคะทุกคน โอ้โห โอเครางวัลก้อนโตนะคะทุกคนได้มา 1,453 นะคะ ยังได้ไหมนะคะ เลยหนึ่งทีสปินนะคะ รอบสุดท้าย ได้มา30นะคะโอเคเงินรวมนะคะได้มา 1,600 นะคะถือว่าได้กำไรกลับมาเยอะแล้วนะคะทุกคน ไปกันต่อเลยนะคะ เริ่มเงียบแล้วนะคะ ยังมาอีกไหม ขอไปต่อนะคะทุกคน เผื่อฟุกเข้ามาอีกนะคะ มา ได้มา27นะคะ ไปต่อเลยทุกคน ขอเพิ่มเรทนะคะไปที่30ต่อเลยทุกคน โอเคได้มา75นะคะ มา scatter ลงไหม ก็ยังไม่ลงนะคะหรือว่าลงอีกทุกคน ยังมาเรื่อยๆอยู่นะได้ไหม ได้แล้วทุกคนฟรีในฟรีเลยทุกคน โอเค scatter อีกแล้วนะคะ ตัวคูณก็เหมือนเดิมเลยนะคะทุกคน ไอคูณ6ยังได้อยู่ทุกคน มา combo เลยทุกคนตอนนี้ มันแตกสวยมากเลยทุกคน คูณ15แล้วนะคะ ยังไหลอยู่นะคะ โอ้โห เงินก้อนโตนะคะ ได้มา 2,119 นะคะ ไปค่ะ อีก9 free spin นะคะ คูณ6ได้ไหม ได้มา 13 นะคะ ไปต่อเลยนะคะ โอเค ได้มา 900 นะคะทุกคน เหลือ2 free spin นะคะ มันยังแตกอยู่นะคะทุกคน คือรอบนี้มันจ่ายให้เยอะมากเลยทุกคน เงินรวมนะคะ ได้มา 3,163 นะคะ ถือว่าได้กำไรกลับมา 4,000 กว่าๆเลยทุกคน ก็ขอไม่ไปต่อนะคะ ก็พอแค่นี้นะคะ สำหรับใครที่ดูอยู่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ